อัตราการเต้นของหัวใจประมาณ 139 140 ผมไม่ชัวร์ว่ะ เดี๋ยวผมขอเอาเข้า quarantine ก่อนแล้วกัน
In time,
เพราะว่าอุณหภูมิร่างกายเขาสูงนะครับ
spot the
โอ้ ผมตัดสินใจถูก
Verified.
ที่เอามากักกันก่อน
Quarantine status
เดี๋ยวมาดูก่อนวันที่หนึ่ง
No incident.
มาเลยครับคุณผู้หญิง
Please, I can't go back out there.
ได้โปรด ฉันไม่อยากกลับไปข้างนอกอีกแล้ว โอ้ ไม่เป็นต้องห่วงครับคุณผู้หญิง ผมแค่ตรวจคุณเฉยๆในรอบนี้ อาการคุณตอนนี้ โอ้โห อัตราการเต้นหัวใจสูงถึง 160 แล้วก็ เฮ้ย อุณหภูมิ 43 โอ้โห นั่นไง
Identification verified.
ชิบหายแล้ว
Status stable. Incident detected.
โอ้โห ดีนะ เราไม่ได้ส่งเมดิสันเข้าไปข้างในทุกคน เธอเป็นซอมบี้จริงๆด้วย เชี่ย โอ้โห แล้วเสียดายว่าคนที่เหลือไม่แน่ใจว่าติดเชื้อหรือเปล่า แต่ว่าไม่รอดแล้วว่ะ โอ้โห แม่งกินด้วยอี้ตายแล้วมึง อีเวน